สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะวันนี้ เจอกันที่เดิมนะคะ อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ สาขาปากน้ำอยู่เยื้องช้างสามเสียนนะคะอ้อเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะที่โชว์รูมแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมงานขายนะคะ แล้วก็เป็นครูฝึก ครูฝึกสอนผลิตภัณฑ์นะคะ รุ่นที่เก้านะคะสำหรับวันนี้อ้อจะมารีวิวรถนะคะ วันนี้รถพร้อมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ นี่เลย เป็น Space Cab นะคะ ตัวนี้เป็น X Series ค่ะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว Speed นะคะ นี่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับคนสวย อ่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ้อจะรีวิวให้รับชมนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า ทักทายกันได้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ อ่า วันนี้มาชมนะคะ X Series Speed นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัวแคปนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นสีขาว ก็จะมีอีกสองสีนะคะ มีสีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ เป็น เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสองสีนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจะมารับรถนะคะสำหรับคันนี้นี่ค่ะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว Speed นะคะ Speed X Series สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ นี่ โลโก้ด้านหน้านะคะ โลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดงนะคะ อ่า เห็นชัดไหมอ่า แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้
ตัวนี้จะ ตั้งค่าได้
อ่า โลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดงนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็จะมีเส้น red line สีแดง นี่ก็จะรับกับโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Bi แอล อี ดี Projector นะคะ พร้อมกับไฟ Daylight นี่ค่ะ เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมจะมีคิ้วตัวนี้นะคะ ซึ่งก็จะรับกับกระจังหน้าเห็นไหมคะ นี่สวยงาม ด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวด้านล่างตัวนี้ จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยสำหรับรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยของ X Series นะคะ นี่เลย สำหรับตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์แถบคาดฝากระโปรงนะคะ ที่ฝั่งด้านซ้ายนี่ เป็นสัญลักษณ์ตัว X นะคะ ลายตัว X เห็นไหมนี่สวยงามนะคะ ถัดมาด้านข้างด้านข้างนะคะ มาดูในมุมกว้างกันก่อน นี่ก็จะมีเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ มุมด้านข้างตั้งแต่หน้ายาวไปจนถึงท้ายเลยนะคะ แล้วก็จะเล่นสีเทากับสีแดงด้านล่างเห็นไหมคะ ชายด้านล่างตัวนี้อ่าสวยงามนะคะ รับกับตัวด้านหน้า ที่เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้ Space Cab ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงรอบคันเลยสำหรับตัวรุ่นที่เป็น X Series ตัวมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับนี่เลย นี่นะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย สำหรับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นลายพิเศษนะคะ แล้วก็สีพิเศษเช่นเดียวกัน จะเป็นสีสีรมดำนะคะ ตัวนี้ลายนี้สำหรับรุ่น X Series ตัว Speed Cab นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นี่นะคะ เป็นยางของ Bridgestone นี่ค่ะ อันนี้จากโรงงานเลยนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย ทั้งหมดที่อ้อกล่าวถึงมานะคะ นี่เลย ตอนนี้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มของลามิน่านะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แล้วก็ด้านหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสาอากาศนะคะสำหรับในรุ่น Z นะคะ จะเป็นแบบนี้ พร้อมกับติดตั้งกันสาดให้แล้วเรียบร้อยรวมถึงตัวช่องแคปด้วยนะคะ มีกันสาดให้ในส่วนของช่องแคปด้วย ด้านท้ายตัวนี้จะมีไล่ฝ้านะคะ ที่เห็นเป็นเส้นๆนี้คือเป็นเส้นไล่ฝ้านะคะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัว Speed นะคะ นี่เลยอยู่ด้านด้านท้ายตรงกระจก แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนี่เลย ชัดเจนนะคะ สว่างชัดเจน สำหรับด้านท้ายนะคะ ด้านท้าย ฝาเปิดท้ายเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว พร้อมกับนี่เลยสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์รับกับตัวด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมคะ เป็นโลโก้ตัว X นะคะที่สติกเกอร์คำว่า Isuzu ก็เป็นโลโก้สีแดงนะคะ นี่เลยฝั่งด้านซ้ายสำหรับฝั่งด้านขวา นี่เลยก็จะเขียนว่า X Series เห็นไหมคะ สวยงาม แล้วก็จะมีด้านท้ายนะคะ ใช้ด้านล่างตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านท้าย รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะคะ จะเป็นสเกิร์ตแทน รอบคันเลย นี่เลย ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่เป็นแบบ แอล อี ดี สวยงามให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนนะคะ ติดตั้งกระบะไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นของ ดีแม็ก นี่เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ มีหลายสี สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดงนะคะ ให้เลือกในรุ่นที่เป็น X Series ตัวเตี้ย ทั้ง cab แล้วก็สี่ประตูนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ นี่เลย แล้วก็ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์นะคะ Security Alarm อ่า เป็นสัญญาณการขโมยนะคะ มาชมภายในกันนะคะ เปิดประตูมานี่เลยเจอสีแดงนะคะ สวยๆ ตรงนี้สะดุดตาเลยนะคะ ในแผงข้าง จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็น X Series นะคะ แล้วก็ตัวนี้ Soft Touch นะคะ ตัวนี้จะเดินเดินด้ายสีแดงเห็นไหมคะ เป็นหนังสีดำตัดกับด้ายสีแดงนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีดำเป็นแบ็คนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูจากภายในตัวนี้จะเป็นโครเมียม อันนี้ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงออโต้ แล้วก็เป็น central lock นะคะ แล้วก็ตัวล็อกกระจก ติดฟิล์มเท่าไหร่คะอ่าฟิล์มรอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูรอบคันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูความเข้มอของตัวฟิล์มนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาตอนนี้เป็นมีตัวปรับกระจก เอ๊ะโทษทีค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟนะคะ สูงต่ำตามน้ำหนักบรรทุกนะคะ ปรับได้ถึงสี่ระดับนะคะ ศูนย์ถึงสาม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวา นี่นะคะ ปรับจากด้านในได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่เติมน้ำมันนะคะ เปิดฝาถังอยู่ตรงจุดนี้เลยสำหรับกุญแจ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทพร้อมกับ Immobilizer นะคะ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รีโมทด้วยพร้อม Immobilizer ตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะหุ้มหนัง พร้อมกับเดินด้ายสีแดง แล้วก็โลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ อยู่ตรงที่พวงมาลัย นี่เลยสวยงามนะคะ เฉพาะรุ่นที่เป็น X Series เท่านั้น นี่เลย แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ซ้ายขวา มีให้ทุกรุ่นเลยสำหรับมาตรวัดตัวนี้เป็นมาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี ค่ะ นี่เลย บอกปริมาณน้ำมันในถังนะคะ อุณหภูมิภายนอกภายใน แล้วก็วันที่นะคะ บอกเวลา บอกการเปลี่ยนเกียร์นะคะ จากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สอง เกียร์สองไปเกียร์สามตามความเร็วรถนะคะ ตัวนี้มันจะคำนวณให้ด้วยนะคะทำให้เราประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเปลี่ยนจากตัวรถที่คำนวณมาแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เครื่องเล่นนะคะ เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม แบบสองดีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับโทรศัพท์ได้ ฟังเพลงจากบลูทูธได้ นี่ แล้วก็เล่น ยู เอส บี ได้นะคะ นี่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าเมื่อกี้นะคะ นี่ไฟสีส้มจะติด สวัสดีค่ะคุณจอม สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่งออกรถไป อ่า ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ แรงลมน้ำยาแอร์ แล้วก็ทิศทางแอร์ นี่ อันนี้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ปรับได้ซ้ายขวา แล้วก็รองรับตัวพอร์ต ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้พอร์ต ยู เอส บี สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกัน อ่า อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เฉพาะในรุ่น X Series ตัวนี้เกียร์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เกียร์จะเป็นหก หกเกียร์นะคะ หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ นี่ในรถคันนี้ ถัดมา ถัดมาในฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกัน แล้วก็ตอนนี้ตกแต่งสีแดงพร้อมกับนี่ X Series ไหมคะ เปิดออกมา ด้านในก็จะมีที่ชาร์จแบตอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับผู้โดยสาร เป็นช่องหัวกลมๆนี่นะคะ สำหรับด้านล่างนะคะ ก็มีลิ้นชักเก็บของอีก อีกชั้นหนึ่งนะคะ ไว้วางของ สำหรับที่วางของก็เยอะนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ จะมีทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ ซ้ายขวา นี่ถ้าไม่ได้วางแก้วนะคะ นี่เราสามารถวางอย่างอื่นได้ ดันตัวนี้เข้าไป นี่นะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็ที่วางแก้วที่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นประตูนะคะ วางแก้ววางขวดน้ำได้ นี่เยอะเลย แล้วก็อยู่ตรงกลางนะคะ นี่ตรงกลางก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับผู้โดยสารทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตัว soft touch นะคะ ตัวนี้ ตัวเท้าแขนตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกัน เปิดออกมาจะเป็นที่เก็บของนะคะ เป็นช่องเก็บของนี่ ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะในรุ่นนี้นี่เลย ตัวพนักพิงศีรษะนะคะ ปักโลโก้ตัว X นะคะ แล้วก็ตัวเบาะที่สัมผัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายรังผึ้งสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จุดตรงนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ตั้งแต่รุ่น Z ขึ้นไป ตัวนี้เป็นตัวปรับเอนนะคะ ปรับเอนเบาะ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังนะคะ สามารถปรับตัดแสงได้นี่นะคะ ปรับตัดแสงได้ เพดานด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำ มีลำโพง surround ให้สองจุด นี่ แล้วก็ตัวไฟในเก๋งนะคะ มีที่จับขึ้นลง แล้วก็ม่านบังแดดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นไฟอ่านแผนที่นะคะ นี่ นี่เป็นที่เก็บแว่นนะคะ กดเข้าไปนี่แล้วดันออกมาอย่างนี้นะคะ ตัว cab นะคะ cab สามารถเปิดได้นะคะ Open Cab นะคะ นี่ Open Cab เปิดได้ เก้าสิบ องศา นี่นะคะ เห็นไหม ขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ นี่เลย นี่ในส่วนของ cab นะคะ ด้านหลัง ผู้โดยสารด้านหลัง ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะสำหรับด้านหลังก็จะมีที่วางของเช่นเดียวกันนะคะ นี่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังหลังของเบาะ เบาะด้านหน้านี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋า นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ไว้วางของเก็บของได้ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตะขอเกี่ยว รองรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์จริงนะคะ ก็วางแก้วน้ำวางของนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนี้ก็หลายจุดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะ cab นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ใต้เบาะตัวนี้ จะมีสองช่องนะคะ ช่องเก็บของ จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บถุงเครื่องมือกับแม่แรงนะคะ อยู่ตรงใต้เบาะ cab ตัว cab นะคะ ก็สามารถเปิดได้ตอนนี้ นี่กระจกตรงนี้นะคะ เปิดได้ ระบายอากาศนะคะ แล้วก็สามารถล็อกได้ ทุกรุ่นของเราจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะแอร์แบ็กคู่ทุกรุ่นเลย แล้วก็จะมีนี่ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสครับเพจ ตัวกันรอยชายประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ติดตั้งล็อกยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้ลูกค้ามารับช่วงเช้านะคะ ไปดูด้านหน้ากัน เปิดไฟตัดหมอก พรุ่งนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ มีรับรถหลายคันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นๆก็มี อ่า นี้ที่ลูกค้าถามมาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนี่นะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมืดประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าจะติดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน อ่า อันนี้จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าจะใสกว่านะคะ เพราะว่า เผื่อเวลาขับรถกลางคืนด้วยนะคะ นี่เผื่อขับรถกลางคืนด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเรามองมาจาก ข้างนั่งข้างในรถนะคะ มองออกมาด้านนอก อ่า ตอนนี้ประหลอดจะไม่สะท้อนนะคะ จะสะท้อนเฉพาะด้านนอก นี่เลย ถ้าด้านนอกมอง อ่า ด้านด้านในมองออกมาจากด้านนอก ด้านนอกนะคะ อ่า ลองดู นี่ค่ะ จะชัดกว่า เห็นไหมคะ นี่ชัดเจนกว่า ภาพจะชัดกว่า จะไม่มีประหลอดสะท้อนนะคะ อ่า วันนี้จะเสียงดังนิดนึง ช่วงนี้รถหาเสียงมาเยอะเลย <laughs> นะคะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาดูรถชมรถหรือทดลองขับนะคะ ตอนนี้ก็มาง่ายๆนะคะ สะดวกสบายตอนนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงที่สถานีช้างเอราวัณนะคะ นี่สถานีจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาลงตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะลงทางด่วนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ลงอยู่ตรงช้างสามเสียนเลยนะคะ จะอยู่ด้านนี้ อ่า โอเค หรือว่าใครที่มาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวแจ้งอ้อได้เลย อ้อแชร์ location ให้นะคะ สำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ หรือว่า id line นะคะ aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อเข้ามาได้เลย นี่รู้สึกว่าจะมีเจ้าของรถมาแล้วกดหัวใจให้แล้วนะคะ อ่า เข้ามาชมรถแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวดอกไม้นะคะ พวงมาลัยไหว้รถเดี๋ยวอ้อจัดเตรียมให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปไหว้ศาลเตรียมไว้ให้เรียบเรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เลิกออก เก้าโมงนะคะ อ่า สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามา อยากได้รถก่อนสงกรานต์นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทำเรื่องทำอะไรไว้รอ เพราะว่า อ่า เดือนหน้านะคะ คนออกรถเยอะ นะ คิวจะยาวแล้วก็ใช้ระยะเวลารอรถหน่อย ก็ต้องเผื่อระยะเวลาที่จัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์นะคะ กับเจ้าของรถคันนี้กัน นะคะ ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ นะคะ อ่า ซื้อเป็นยังไงบ้าง ไฟแนนซ์ผ่านยากไหมนะคะ อ่า มาคุยกันว่าเป็นยังไง ต้องมีคนค้ำไหมนะคะ เพราะว่าลูกค้าสองคนนะคะ ก็อายุเพิ่งจะ ยี่สิบ เองนะคะ ยี่สิบ ต้นๆ ซื้อร่วมแค่สองคนเองนะคะ ไม่มีคนค้ำ นี่เลย ไม่ยากนะคะ ซื้อร่วมสองคนนะคะ สามีภรรยาไม่ต้องมีคนค้ำ แล้วก็ลูกค้าคันนี้ดาวต่ำนะคะ ไม่กี่หมื่นบาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะคะ X Series Speed Cab นี่ในรุ่นนี้นะคะ คันนี้ หรือว่าอาชีพอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่พนักงานบริษัทก็สามารถออกรถได้นะคะ ค้าขายนะคะ ขับรถขนส่ง รับจ้าง นะคะ หรือแม้กระทั่งรับเหมานะคะ เข้ามาคุยสอบถามกัน ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ทำยังไงถึงจะผ่านนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของเครดิตนะคะ ติดปัญหาเครดิต ติดแบ็คลิสต์ มีการจ่ายล่าช้า หรือว่าไม่จ่าย หรือว่ายึดรถนะคะ เข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยว่าทำยังไงถึงจะออกรถคันใหม่ได้ ทำยังไงถึงจะผ่านนะคะ ตอนนี้เราก็คุยคุยได้นะคะ ปรึกษาได้ อ่า ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ปรึกษาฟรี อ่า ปรึกษาฟรีเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ถ้าเกิดไฟแนนซ์ไม่ผ่านยินดีคืนเงินจองให้นะคะ ทุกกรณี ไม่มีปัญหาแน่นอน อ่าใครอยากดูรุ่นไหนนะคะ อยากทราบราคารุ่นไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลย บอกเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะหากท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เพจ Isuzu ตัวใหม่ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ก็ ทักทายกันเข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามา ยินดีตอบทุกคำถามทุกช่องทางนะคะแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากพูดผิดพูดตกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยินดีรับคำแนะนำคำติชมนะคะ เพื่อไปปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้อ้อก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ